ออกมาสวนถั่วดินพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนโต ตอนแรกว่าอีแม่สิออกมาเนาะ แล้ววันนี้อีแม่ให้บอยออกมาพี่น้อง ออกมา
สวัสดีพี่น้อง
ทางนี้กำลังลกถั่วดินแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
กำลังเด็ดในถั่วดินไว้อยู่
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาปิดถั่วดินเด้อ วันละ 400 400 มา
<laughs> มันสมบูรณ์หัว วันละ 400 วะ โอ้ ทางกำลังลกพี่น้อง ได้บ่หลายพี่น้องไฮ่นี่ มันห่างเบิ่งนี่ ได้แต่ส่ำนี้แล้ว ในหลังสาวลอยนี่แล้ว
มีสองกลุ่มเด้อพี่น้อง กลุ่มวัยรุ่นกันนี่
เอาหาเงินไปเอาบุญต่อพี่น้อง
บุญใส่อีกเนาะ
บุญบ้านเจ้าของ บุญบ้านเจ้าของแหละ
สิฮอดแล้วเนาะ
วันละ 300 วันละ 300
จ้า คนทางผู้สาม
ทางผู้ 300 บ่
เกี่ยวที่สะพอนชัยค่ะ
เฮาปะตัวนี้เป็นหยังซะ
เป็นหยังซะนะ
ขายถั่วดินจักสิจ่าย
เราถ่าขายถั่วดินก่อนทางนั้นพี่น้อง ถ้ากะทีมหนึ่งพี่น้อง เอาลกเฮากันเนาะ ถ้าเอามันแล้วพี่น้อง บ่เฮิงดอก บ่หลาย โอ้ มาดูคนมา
มาดึงมาที่ข้างเจ้าก็มี เห็นเบิดบ่
มาพี่น้อง เด็ดถั่วดินขาย
เทศเอาเขามากางที่กระซาน
นี่ละ นี่กระด้างฟาดลงหันเต้
โอ้ เปียก ฝนตกพอดีดินเหนียว ถ้าตกมาอีกรอบนึงก็สิ
ว้าย ตกกะพุ่นละพี่น้องเอ้ยบัด
ตกมาอีกรอบก็ห่วย เตรียมลงนาแล้วบัดนี้ ตกกะแล้ว ก็คือฮ้อนเนาะ หายใจบ่ทั่วท้อง กะเบิ่งว่าสิได้จักโลพี่น้อง เบิดนี่นะ
มันบ่อยากดก อันนี้บ่ฮู้อันนี้ ในขาวบ่
ในขาว
มันมีในขาวในแดง ซุมเราลกคนนั้นคือแม่นในขาวกับแดง
เร็วๆสูเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว
นั่น
ลบของเฮาแล้วเก็บของเฮาแล้วไปเก็บของยายมาแล้วให้วันละ300ตอนเที่ยงเพิ่นสิต้มเป็ดกับไก่เพิ่นว่า
เร็วๆพรใจ
ไป
ไวๆขายถั่วดินจากสิจ่าย
บ่ไป
อยู่นี่เขาให้วันเท่าไหร่ ฮะ
วันละมื้อ
วันละมื้อ
ฉันอยู่นี่จ้างวันละ3ยายมาแล้วจ้างวันละ400เออ
วันนี้ไม่มีโควต้า
ข้าวเก็บจะไปรับจ้างของยายมาต่อ
ป้าฟ้าวฟ้าว
อันนี้เหตุงานรายวันเลื่อนเหตุงานเหมานี่
วันละ 300 พู้น รายวัน
คือคอยเก็บเทละลูกอยู่
รายวันทำ
รายวันคันรายเหมาไวกว่านี้อยู่
เอาแบบ งานเหมาเบิ่งดู
โอ้หอดบ่โป่ง
ง่ายกินก็มีใบ
แม่งอันนั้นก็หลายอีหลีเด้อปีนี้เนาะ
โพดโพยังว่าเขาต้นได้จะบ่โป่ง
ยังไม่หลาย
ไม่หลายปีนี้
นี่ยังไม่ขนุนชุบแบบนี้
เออบาดนี้แม่งขนุนสิออก
ฝนตกนี่มีแหละ
มันเริ่มออกแล้ว
มื้ออื่น
ทั้งจุดจี้พร้อมแล้วนี่
จุจี้น่ะก็เริ่มมันนั่นแหละ
ฝนตกนั้นมากเนาะมันยังอ่อน
เออ โอ้ยบักอันนี้ก็ได้
เอ้ยเอ้ยไปใช่นะ
อู้งาน
ล้างมือกินน้ำ
บ่ได้อยากได้วันละ500ไผสิจ้าง
น้ำบ่มี โถอะไร
พูดนั่นแหละมันไหลพูดแล้วพูดท่อแต่พูดมันไหลเอิดเอิดอยู่เห็นอยู่ แต่มันหลุดออกนี่เอาบ่ได้เบิ่ง เอาอีบ้า นั่นนี่แต่มึงถอดออกแล้วมันไหลโจกโจกอยู่
ย่างไปเบิ่งโลดนั่น
โอ้ย ถอดหมองหนึ่งมันลากมือหมองหนึ่ง
อ่อนยังอ่อน
บ่อยากแก่ปานใด
ตัวแก่ตัวอ่อนเนาะ ถ้าจงไว้มันก็สิอัน
ตัวออกงอกก็มีเลยตัวเหงามัน
แม่นบ่
ตัวหมากอันนั้นมันออกหน่อ
มันบ่งามแล้วก็
มักหนีออกมึง
มันบ่อยากเสมอกัน
มานั่งกรีดกู
ทำนะโลกซองอันเก็บซองคนกับซีมอนนี่ ยังบ่ได้พะโลอยู่ ก็เลยได้มื้อละ500ไปจิจ้า
ยังเด้อกล่องหนึ่งเด้อพูดกกกระพูเด้อ
ว่าไม่ฟ้าแล้วไปเอาวัน300พู้น
ออกงอกแล้วนี่
นี่ก็ไปให้งัวบ่
ได้อยู่บ่สองศอก
ได้อยู่ดอกเฮา
ปิดแล้วจั่งไปล้างน้ำ แต่ว่าหัวมันบ่แมงเดะ หัวมันงามอยู่เนาะ เลือกเอา เลือกเอาแต่หัวตรงมัน แต่ถ้าคันเขาเจ้าสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์น่ะก็ไปเลือกเด้นี่ ไปเลือกเอา
เอาแต่เม็ดงาม
เลือกเอาแต่เม็ดงามไว้เม็ดขี้ร้ายก็
งามๆแก่
กิน เจ้าไว้ปลูกนะ รถก็มาตายใส่ตอนหัวอาหารเบิดแหน่พี่น้อง เพราะว่าเป็นนำอากาศเย็นเนาะ
เอามันเห็นงูเห่าซุจงงจงงอยู่ นั่นนั่นนั่นทับกกทับกกอยู่
แม่นบ่
นั่น
เงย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 
โดน
มาเร็วเร็วเร็ว มาเลย
เออมันมา
มาลูกมา
งูเห่าตอดหัวก็สิตายงอกแน่เนาะ
นางมีเงินคิดถึงใจได้พยายามดำนาเนี่ย นาสั่นจอกๆก็บ่ได้ยอมขึ้นได้ ไอ้ผู้เจ้า
เออมันอัน มันอ้วนหลายหั่นเด้
ไอ้ลมๆหนาวๆเหมือนทรงเสมอสงกรานต์นะบัดนี้ ไปโตนอนแมบหน้าหัว ไขมันละลายบ่
มีเงินค่าเหล็ก
ให้ไปเครื่องกระซ้ำ มีช่องกล่อง สั่งมาพี่น้องโลละ40บาทจ้า แถวบ้านนี่โลหนึ่งกะส่ง คันบ้านอื่นกะ 3 โลจ้า ถั่วดินเก็บสดๆใหม่ๆเลยเนาะ อีแม่บ่ได้มาพี่น้อง แล้วรถสตาร์ทบ่ได้ พากันเตรียมของไว้แต่เช้าเลย สาวหลอยว่าสิเอาลูกออกมาหลิ้นอยู่พี้ ฝนตกเลยบรรยากาศดีว่ะ
ขนของขึ้นรถ สตาร์ทรถ ว่ารถสตาร์ทบ่ได้
เอามา แม่เราก็เลยเฝ้าร้านพี่น้อง เราขี่รถถีบเพิ่นออกมาเด้อมื้อเช้า
ยังอีกกองหนึ่งพู้นแล้วเนาะ ยังอีกกองหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วกองนี้ ยังอีกกองหนึ่ง หลายเติบ มาเบิ่งถั่วดินของเฮาพี่น้อง นี่กำลังสิได้กระซามหนึ่งเนาะ เม็ดตึงๆงามๆอยู่เด้พี่น้อง
ไปบุญไสอีกเดี๋ยวนี้น่ะ
สั่งมาได้เนาะ โล 40 บาทพี่น้อง เขตใกล้ส่งฟรีเนาะ
แม่งสิไปบุญไสเกาะ
มาเบิ่งทางพี้พี่น้อง ป๊าด เพิ่นใส่สิเต็มกระสอบเลย โธ่ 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 เอ้า อันนี้งานหยังนี่ งานเหมาบ่ เอางานเหมาเบิ่งดู
งานเหงา
เฮ็ดรายวันเนาะ เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดรายวัน
งานเหงา
เฮ็ดรายวันเฮ็ดแนวใด
งานเหมา
งานเหงา
เออ เฮ็ดรายวัน เฮ็ดแนวนี้เนาะ งานเหมา งานรายวัน เอางานเหมาเบิ่งดูบัดนี้
งานเหงาแม่นงานเหมา
งานเมาก็หูดจ้าเลยบอก
<laughs> รู้จักเหรอ
มาจะนั่งนี่จ้ะ
นี่
เขานั่งตัวเด้
ทางนี้แม่ตาบุญพี่น้องกำลังเก็บกับพันไสคู่ไผคู่มัน
อ
เมาไปเมามันพี่น้อง
มาเบิ่งน้องทำ โอ้หาก็ได้โลหนึ่ง
เฮ็ดงานเหงา
เฮ็ดงานเงา
เร็วๆทำนี่
ไปไว้ทำสิเลี้ยงน้ำดอกพุ่นละจอก
บ่เฮ็ดเหงาเฮ็ดเหงา
เด้น้ำ ถือมาเป็นกระติกพู้สิเย็นให้พุ่นละจอก
ถ้าน้องเราเป็นคนถือมา
ทำมีเอ้ย ใกล้แล้วล่ะพี่น้องใกล้แล้วแหละ ใกล้สิแล้วกองนี้ไปเอากองหน้า <laughs> ซิมอนเด้อซิมอน เฮ็ดงานเหมาหรือรายวันนี่
เฮ็ดงานเหงา
เฮ็ดงานเหงาๆ
นั่นแหละบ่ถือตู้มาเปิด ตู้มันเต้น
ตู้มาเปิดนี่ก็มันก็บ่ได้อันนั้นเก็บมาตัวดินนั่น
ทั้งลกทั้งเต้น
ลกไปนำเต้นไปนำบ่ เนี่ยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิฟ้าวลก กองนี่ให้มันแล้วก่อนเที่ยงตอนนี้ก็ใกล้แล้ว
มามามาพี่น้อง
ลุกไปเรื่อยๆจ้างมาเด้อพี่น้อง
ผู้ใหญ่ใจดีก็จ้างมาจ้างมา
<laughs> พอลีบอกว่าจ้างมาจ้าง
จ้างแน่
จ้างมาจ้างมาบ่ ข้าบ่จ้างมาก็ซื้อมาซื้อมา <laughs> ขายเล่ขายเล่บ่
ขายเลย
ขายเล่โลละ40บาท
เอ้าไอ้มอน มันคือดินยังเป็นเอานี้
ขายเลย อืม
ไอ้ใช่จะบ้างนี่มันคือดินมันทะลุอันนี้เข้าไปเห็น
เอา
สอดทะลุไปไหม
จ่อย
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิหลกถั่วดินต่อเนาะบัดนี้เนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เด้อเนาะ
มา
ไปแล้วสบายดี
สบาย